กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่ามันจะเป็นแนวตั้งหรือแนวนอนวะเนี่ย แล้ววันนี้เรามาอยู่กันในรายการ เล่นตามคนอื่นนะครับผม แต่ไม่ค่อยจะตามเทรนเท่าไหร่นะฮะ ซึ่งเกมนี้มันก็ดังมานานแล้วนะครับผม ชื่อว่า Exit 8 นะครับ แต่ว่าในนี้มันเขียนว่า Exit SubWay นะครับผมต่อพอแล้วก็ไปลุยกันเลย เสียงโคตรดัง เสียงโคตรดังเลยทุกคน แล้วเหมือนกับเกมนั้นเลยจริงๆนะเว้ย ที่ว่า มันจะ โอ้โห กระตุกเลยทุกคน มันไม่มีหน้าเมนู ไม่มีหน้าเมนูด้วยนะครับ คนเดินก็ไม่มี เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดินผ่านไปดูนะครับ มีอะไรหรือเปล่า กดได้แค่2นิ้วเองอะ ทำไมมันเวล0อยู่วะ ก่อนนะ เอ้า อะไร อะไรวะ เอาค้างเลย เสียงมันบั๊กหรือเปล่าวะเนี่ย Times Square Brighton Beach น่าจะ Exit 8 จริงด้วยนะครับ แหม แต่ไม่รู้ว่าเสียงจะกระตุกขนาดนี้ เดี๋ยวเรารีเลยมาตรงนี้นะครับ เอ้ย แล้วคือ FOV ต่ำมากเลยนะครับ อะไรอ่ะ มันมีอะไร มันยังเวล0อยู่เลยทุกคน เฮ้ย ทำไมเวล0วะ เดี๋ยวนะครับ คือ ในเมื่อมันเป็นเวล0ใช่ปะ เดี๋ยวนะครับ มันเป็นเวล0เราก็ต้องเดินกลับดิ เดี๋ยวนะ อะไรวะ เฮ้ย เอ้า เลข1เฉยทุกคน เอ้า แล้วเราทำอะไรถูกล่ะ เดี๋ยวก่อนนะครับ โอ้โห อันนี้ชัดเลยนะครับทุกคน เดินกลับ เลข2แล้ว เฮ้ย ไม่แน่นะทุกคน อ่ะ โอเค โอ้ย โอเคนะครับ คราวนี้ก็ชั้นที่2เรียบร้อยนะครับ แหม Exit SubWay แล้วคือมัน FOV ต่ำเกินไป FOV ต่ำมากเลยทุกคน แล้วเสียงคือมันก็กระพริบตลอดเลยนะ มีอย่างนี้ด้วยนะครับคน มีภาษาญี่ปุ่นด้วย ก็ต้องจำอีก สีแดง สีน้ำเงิน สีเขียว สีเหลืองแล้วก็เหลืองนะครับ ไม่น่ามีอะไรผมว่าน่าจะเลข3เลข3แล้วทุกคน เอาล่ะ เหมือนกันเลยนะครับกับของคอมเราเดินกลับ เลข4แล้ว ผมว่า มันแล้วมันปรับกราฟิกไม่ได้ มันปรับกราฟิกไม่ได้นะทุกคนโอ้ยตกใจ คืออยู่ดีๆมันก็เดจาวูออกมานะครับทุกคนอะไรวะ เดี๋ยว โอเค เหมือนเดิมนะครับทุกคนเดินกลับ เลข6แล้วทุกคน มีอะไรไหม เหมือนเดิมเลยทุกคนลูกเล่นเดิมไอ้ ตกใจ ยังไม่เจออะไรเลยนะครับตรงนี้ เอ้าชั้น0โอ้ก็ต้องเล่นใหม่นะครับทุกคน ผมว่าเราลองเดินกลับเรื่อยๆเลยนะครับ เพราะว่าเนี่ยเป็นงี้นะครับ เพราะว่าเราเดินกลับเรื่อยๆดีกว่า ใช่ไหม เดี๋ยวลองเดินกลับดู ก็เดินกลับไม่ได้นะครับต้องออกไปดู โอเคเมื่อกี้มันเดินมาเลยนะครับทุกคน แล้วก็กดสปินด้วยนะ เนี่ยมันไม่น่ามีอะไรถูกไหม ประตูมีอยู่2อันนี้เป็นช่องแอร์มีอยู่2เหมือนกันนะครับ ไม่มีกล้องนะเอากล้องอยู่นี่นะครับ อันนี้ห้ามสูบบุหรี่ผมว่าน่าจะได้ชั้นนี้ ชั้น3คน โอ้โห มันเวแบบ liminal space เลย นะฮะ แล้วมันไม่มีอะไรจริงๆเหรอทุกคน ไม่น่าดีมั้ง คือป้ายผมจำได้ว่า แบบนี้จะเป็นลักษณะแบบนี้นี่ นะครับทุกคน ประตูก็ยังเหมือนเดิมนะแต่ทำไม FOV มันต่ำจังเลย <laughs> FOV ต่ำมากเลยอะ ไม่รู้ว่าถ้าเกิดเราเดินกลับมันจะเป็นยังไงนะทุกคน คือเราก็ไม่ได้เราเจอสิ่งผิดปกติมันควรจะ เอ้ามันควรจะได้นี่ว่ะ เราเดินกลับไม่ได้ชั้นนี้โอเคชั้นนี้เราเดินกลับไม่ได้นะครับ งั้นแสดงว่าเราไปได้เลยนะครับ เอ้ยผมพอเจอช่องว่างของเกมแล้วทุกคน ก็คือเราลองเดินกลับดูนะครับ คือถ้าเกิดมันกลับได้เนี่ย แสดงว่าเราถูก แต่ถ้าเกิดมันกลับไม่ได้ มันไม่มีอะไรนะครับ จริงด้วยนะครับ โอเค ช่องว่างของเกมแล้ว แล้วก็ลองเดินกลับนะครับ โอเค ไม่มีอะไรอีกแล้ว ไม่มีอะไรอีกแล้วทุกคน คือเกมนี้ดาวมันค่อนข้างน้อยนะครับ 2 ดาวเอง ไม่มีอีกแล้วนะครับ หูผมบั๊กนะเว้ย เห็นมันเป็นหูฟังมันบั๊กนะครับ ไม่มีอะไรอีกแล้วนะฮะ หรือผมทำให้เกมมันบั๊กไม่รู้นะครับ 7แล้ว มันต้องมีอะไรแน่เลย เดี๋ยวผมเดินกลับไปดูก่อน อ้าว อย่างนี้ วิ่งเลยนะครับ 8 8เรียบร้อย ปึ๊บ เหมือนเดิม เดินกลับนะครับ อ้าว อย่างนี้ก็สวยดิ 9 เอ้ย อะไรของเองเนี่ย เอ้ย เดี๋ยวนะ 10 เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ลองเดินกลับดูครับทุกคน 11 เอ้า เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เดี๋ยว อะไรวะ 11 นะครับ 12 เฮ้ย อะไรเนี่ย กลับดู อ้าว อันนี้ไม่มีนะ <laughs> โอเค กิจยังไงนะครับ แต่มันมีถึง8ไม่ใช่เหรอ เนี่ย เขาบอกว่าแค่ผมออกไปเลยอะว่าช่องว่างของมีนะครับ ก็คือ ไม่เจอป้ายก็เราก็เดินต่อ ถ้าไม่เจอก็เดินต่อได้เลย มันไม่ค่อยมีอะไรนะครับทุกคน คือถ้ามันไม่มีอะไร เอ้า หูหลุด โอเค ใส่หูเรียบร้อย แล้วเสียงโคตรน่ารำคาญปรับไม่ได้ด้วย อันเนี้ยชัดว่ามันมีนะครับ มันก็สุ่มๆมานะ 17แล้ว ไม่รู้มีอะไรเมื่อกี้ โอเค อันนี้ก็เหมือนเดิม 18 ว้าว อะไรวะเนี่ย คืออันนี้ก็แปลกนะครับ แล้วอันนี้คืออะไร ลองเดินไปดิ ตกแมปเฉย อะไรวะ เอ้า ก็เมื่อกี้มันก็ผิดนี่ ทำไมอ่ะ เอ้า อะไร เอ้า เหมือนกันกับเกมปกติเลยนะครับ เฮ้ย ตกแมปเหมือนกัน โอเค สำหรับวันนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้กันก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ